BYD Dolphin 2023 ว่าที่รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ ไซซ์ซับคอมแพกต์ราคาต่ำกว่าล้าน TECH LIFE วันนี้พาส่อง BYD Dolphin 2023 เก๋งไฟฟ้า B-Car ทรงท้ายตัด 5 ประตู 177 แรงม้า แรงบิด 290 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเต็มวิ่งไกล 401 กิโลเมตร ที่อาจจะมาบุกตลาดไทยในราคาล่อตาล่อใจอย่างมาก หลังจากเปิดตัวบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟอย่างเป็นทางการ และประเดิมรุ่นแรกกับ BYD Atto 3 SUV พลังไฟฟ้าที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ด้วยยอดจองถล่มทลาย จนต้องปิดรับชั่วคราว ซึ่งผู้บริโภคชาวไทยอาจจะได้สัมผัสรุ่นต่อไปในเร็ววันนี้กับ BYD Dolphin 2023 BYD Dolphin 2023 เก๋งไฟฟ้า B-Car ทรงท้ายตัด 5 ประตู มาในรูปแบบสวยน่ารัก ภายใต้แนวคิด X-Dream Concept สร้างขึ้นจากแพลตฟอร์ม BYD e-Platform 3.0 โดยหน้าตาที่ทันสมัยสี two-tone มิติตัวรถพอๆกับ Ora Good Cat 2022 ด้วยความยาว 4,070 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร ล้อขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 195/60 ขอบ 16 ถึงภายนอกจะค่อนข้างเรียบ แต่ภายในห้องโดยสาร BYD Dolphin 2023 ออกแบบได้ค่อนข้าง futuristic ด้วยรูปทรง freeform เส้นโค้งบิดไปมา มาพร้อม bucket seat ทรงสปอร์ต พวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้าน มือจับเปิดประตูออกแบบคล้ายครีบของโลมา จอในส่วนของอุปกรณ์ infotainment ใหญ่เต็มตาด้วยขนาด 12.8 นิ้ว และหลังคาแบบ panoramic roof จัดมาให้ในรุ่นท็อป อย่างไรก็ตาม ในส่วนของสเปคเจ้า BYD Dolphin 2023 ยังไม่ได้มีการยืนยัน เพราะในจีนไม่ได้มีแค่สเปคเดียว แต่ถ้าขายไทยก็คงควรต้องเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า โดยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous ขนาด 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 290 นิวตันเมตร ใช้ BYD Blade Battery ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง การชาร์จผ่านไฟ AC รองรับการชาร์จสูงสุด 7 กิโลวัตต์ จาก 0 ถึง 100%ใช้เวลา 6.25 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จผ่านไฟ DC รองรับการชาร์จสูงสุด 60 กิโลวัตต์ ในรูปแบบ Fast Charging ชาร์จจาก 30-80%ใช้เวลาเพียง 30 นาที แบตเต็มวิ่งไกล 401 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลา 7.9 วินาที ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากถ้าน้อยกว่านี้คงถูกเปรียบเทียบกับคู่แข่งแน่นอน ที่เหลือก็แค่รอเวลาว่า BYD Dolphin 2023 จะประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ส่วนราคาโดยหลักการแล้วคงไม่แพงไปกว่า BYD Atto 3 ดังนั้นก็ไม่แปลก ถ้าจะมีราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาทไปสัก 2-3 แสน
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี